เมื่อมีการเปิดประเด็นเกี่ยวกับร่างพรบจัดระเบียบราชการ กระทรวงกลาโหม ของสสพรรคเพื่อไทยขึ้น มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล เช่น นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็ออกมาคัดค้านเรื่องนี้ โดยอ้างถึงเหตุผลเรื่อง การรัฐประหารว่ามาจากเงื่อนไข ของนักการเมือง แล้วก็พรรคภูมิใจไทย ไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ รวมไปถึงท่าทีของ นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีในฐานะโฆษก พรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงมติพรรค ว่าไม่สนับสนุน ร่างพรบ จัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเพราะเกรงว่าจะไปกระทบ กับความมั่นคง นี่ไม่รวมถึงความเห็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ออกมาคัดค้าน สุดตัว คือถ้าดูท่าที ตอนนี้ก็เห็นได้ชัดว่า จุดยืน ของพรรคร่วมรัฐบาล เห็นแตกต่างกัน เหตุที่เห็นแตกต่างกันก็ต้องยอมรับว่า รัฐบาลชุดนี้ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลแบบข้ามขั้ว พรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคมีจุดยืนและอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน เมื่อมาเป็นรัฐบาลด้วยกัน แล้วก็พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ออกกฎหมาย ตามนโยบาย ที่หาเสียงไว้แต่ว่าพรรคร่วม บางพรรคก็ไม่เห็นด้วย ก็ออกมาคัดค้าน ก็จะเห็นความขัดแย้งในเรื่องนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การที่สสพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาเสนอ หรือยกร่างพรบจัดระเบียบ ราชการ กระทรวงกลาโหมโดยอ้างถึงเหตุผลต้องการที่จะป้องกันการ รัฐประหาร ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายฝ่ายก็ออกมาคัดค้านว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีกฎหมายใดที่จะป้องกันการรัฐประหารได้ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผล ถ้าหากว่าสสพรรคเพื่อไทยยกเหตุผลเรื่องการจัดระเบียบ กองทัพ เพื่อให้การโยกย้ายนายทหารในกองทัพ ยึดโยงกับประชาชน นั่นก็คือต้องผ่าน มติคณะรัฐมนตรี หรือผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็จะพอพอที่จะฟังขึ้น แต่ว่าพออ้างถึงเหตุผลในการป้องกันรัฐประหาร เสียงคัดค้าน ก็ดังขึ้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ จนทำให้สสผู้ยื่น ร่างพรบฉบับนี้อย่างนายประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ดูท่าทางจะถอย เพราะว่าความคาดหวังที่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดก็ต้องเข้าเกียร์ถอย เพราะดูสัญญาณจากนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าร่างของนายประยุทธ์เป็นเรื่องของสส ไม่เกี่ยวกับ มติพรรค และก็ไม่ได้เป็นเรื่องของรัฐบาล ก็พยายามที่จะโบยออกไป จริงๆเรื่องนี้ก็อยากจะถาม พรรคเพื่อไทยว่าเป็นนโยบายหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยหาเสียง และก็ต้องการที่จะปฏิรูปกองทัพ วันนี้เป็นรัฐบาลมาครึ่งเทอมแล้ว กล้าที่จะเดินหน้าเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้ากล้าจะเดินหน้าเรื่องนี้ก็ไม่ต้องกลัวพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าต้องการที่จะให้ผ่านมติสภาเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้เข้าสภา ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน พร้อมที่จะยกมือให้ เมื่อพรรคประชาชนยกมือให้รวมเสียงกับพรรค เพื่อไทยก็ผ่านได้อย่างสบายๆแต่คำถามก็คือว่า พรรคเพื่อไทยกล้าหรือเปล่า ถ้ากล้าก็ลองดู นะครับลองดูผมก็สนับสนุน ว่าอะไรก็ตามที่ใช้หาเสียงกับประชาชนไว้ก็ต้องทำ ทำได้ไม่ได้ก็จะได้หาคำตอบไปอธิบายกับประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ